สดีค่ะพี่บ๊วย
สวัสดีครับคุณนุ้ยแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะกำลังชวนพี่นักลงทุนที่พลาดดูไปเมื่อช่วงหุ้นทิมตาที่พี่บ๊วยได้อธิบายการวางหลักประกันทองคำไปไว้แบบเข้าใจง่ายๆมากๆเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่บ๊วยเนี่ยช่วยสรุปให้ฟังอีกทีละกันนะคะพี่
อ๋อครับผมก็
ค่ะ
อ่าครับก็ต้องนะครับผมก็ต้องเรียนว่า
อ่า
นะครับเรื่องของการวางในเรื่องของ super margin เนี่ยยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมนะครับ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าทางส่วนของผลการประชุม ผลการประชุมคณะ ผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็มี
ค่ะ
นะครับ ก็มีมติไม่เลื่อนสี่วันหยุดนะครับในเดือน
อ่า
ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ
แน่นอนการเรียกเก็บ super margin เนี่ยจะมีผล หลัง ช่วง ห้าโมงสี่สิบห้าของวันพรุ่งนี้
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้นั่นเอง
อือฮึ
นะครับจนถึง หกโมงสี่สิบห้าของเย็นวันของเย็นวันพฤหัสที่สามสิบ
ค่ะ
นะครับนะครับก็คือจะเป็นการเรียกเก็บ super margin เพิ่มนะครับในตัวสินค้าทอง
อ๋อ
ยู เอส ดี แล้วก็ตัวของ อาร์ เอส สาม ก็คือตัวยางนะครับ
ค่ะ
ขึ้น นะครับมีการเรียกเก็บเพิ่มอีกประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเรียกเก็บเยอะนะครับแล้วก็ถ้าใครวางเงินไว้พอดีเนี่ย
ค่ะ
มันก็ มีความเสี่ยงที่ว่าพอเปิดมาเนี่ยจะถูก จะถูกเรียกหลักประกันเพิ่มเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ตัวของอัตราการวางหลักประกันใหม่เนี่ยนะครับ
อืม
มันอยู่ สูงนะครับมันมีการปรับเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับทำให้
อือฮึ อืม
ถ้าวางพอดีเนี่ยยังไงก็ถูกเรียก นะครับยังไงก็ถูกเรียกเพิ่มนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีทางเลือกอยู่สองทางแหละถ้าเราไม่มีการปรับลดสถานะลงนะครับก็ต้อง
ค่ะ อืม
มีการเติมเงินเข้ามาเพิ่มนะครับแต่มีมีคำถามจากนักลงทุนถามผมเหมือนกันว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าช่วง night session ของ
อืม
วันที่สามสิบเมษายนครับก็คือ ในช่วงกลางคืนวันพฤหัสเนี่ย
ค่ะ
อัตราวางอัตราการวางหลักประกันเนี่ยมันจะกลับเข้าสู่ rate เดิมไหมนะคำตอบคือกลับเข้าสู่
ค่ะ
rate เดิมนะครับแต่ว่าถึงแม้กลับเข้าสู่ rate เดิมแล้วก็จริงเนี่ยนะครับแต่นักลงทุนเนี่ยจะถอนเงินได้ก็จะเป็นวันที่ห้าพฤษภาอยู่ดี
อ๋อห้าพฤษภา
นะครับ อ่านะครับ
อือฮึ
ใช่ครับก็คือว่าอ่า ตามเกณฑ์เนี่ยก็คือจะถึงแค่ตอนเย็นวันที่สามสิบแต่ว่าช่วงในใน session วันที่สามสิบเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็น
ค่ะ
rate เดิมแหละแต่ว่าถึงเป็น
อ๋อ
rate เดิมยังไงนักลงทุนเนี่ยก็จะถอนเงินออกมาไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงในแล้วนะครับเงินก็ต้องถูกวางเอาไว้อยู่ดีนะครับจนกระทั่งตอนเช้าวันรุ่งขึ้น
ค่ะ อืม อือฮึ
ตอนเช้าวันที่ห้าเนี่ยนะครับที่เปิดเทรดอีกครั้งหนึ่งวันอังคาร
ค่ะ อ๋อ
นะครับ นะครับก็จะชี้แจงให้ทราบ
<laughs>
ไว้นะครับครับ
ค่ะพี่เอาล่ะไหนๆก็พูดทองคำแล้วดูทองคำกันก่อนละกันค่ะพี่บ๊วยแนะนำยังไงดี
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าแนวโน้มทองคำนะครับ
อืม
มันยังติดด่านอยู่ตรงโซนแถวๆบริเวณ ไฮเดิมครับตรงหนึ่งพัน
ค่ะ
เจ็ดร้อยสี่สิบ กว่าๆเนี่ยยังไม่ผ่านแล้วก็ย่อกลับลงมาทีนี้ย่อลงมาเนี่ยนะครับวันนี้มันมีหย่อนลงมาที่โลที่หนึ่งหกเก้าหนึ่งแต่ยังไม่หลุดนะฮะตีกลับขึ้นไปเร็วเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับตรงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ อย่างที่เมื่อเช้าคุยกันไว้ว่า
ค่ะ
ตรง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยนะครับถ้ายังไม่หลุดแล้วยืนได้เนี่ยมันก็จะ sideway ออกข้างไปก่อนเดี๋ยวคงต้องดูคืนนี้ครับให้ชัดเจนว่า
อือฮึ
จะออกมา เป็นในรูปแบบไหนนะครับว่าจะเลือกทางไปทางไหนนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่านะทองคำในช่วง
ค่ะ
วันสองวันเนี่ยนะครับจะอยู่ใน จะอยู่ที่ผลการประชุมเฟดนะครับที่จะออกมาซึ่ง
ค่ะ
ในเรื่องของ ในเรื่องของการประชุมเฟดเนี่ยนะครับ
อืม
จะมีขึ้นในวันพุธนะครับ
ค่ะ
ก็ ดูจาก consensus เนี่ยก็จะคาดว่าน่าจะคงดอกเบี้ย ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็ จะมีการส่งสัญญาณเหมือนเดิมแหละก็คือจะใช้เครื่องมือทางด้านการเงินเพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เคยว่ามันมีการรายงานตัวเลข
ค่ะ
จี ดี พี ด้วยของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวแหละนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ทองคำก็ยังอยู่แถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยถ้าใครยังไม่แน่ใจ ตอนนี้
ค่ะ
wait and see ก่อนก็ได้รอดูถ้ายืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้กลับมาลองอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ช้าไปนะครับแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย คงต้องกลับมาเล่นฝั่ง short บ้างสั้นๆนะครับ
อ๋อ สั้นๆนะคะ อ่าฮะ
ครับ
ได้ได้พี่บ๊วยค่ะ แล้วในส่วนของตัว ที เอฟ อี ซี ล่ะคะ
ครับในส่วนของ
อืม
ตัว ที เอฟ อี ซี นะครับตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สองสิบ เนี่ย นะครับก็จริงๆเนี่ยวันนี้ นะครับก็แกว่งในกรอบ
อืม
แปดร้อยสี่สิบถึงแปดร้อยห้าสิบ ที่ให้ไว้กับพี่ม่อนในช่วงเช้านะครับ
ค่ะ
แต่พอ เปิด ช่วง แถวๆช่วงประมาณบ่ายสองโมงสิบห้าขึ้นมาเนี่ยมันก็เบรก ผ่านขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ไปไฮแถวบริเวณเกือบเกือบแปดร้อยหกสิบนะครับก่อนที่จะถอยกลับลงมาก็ยังมันยังเล่นอยู่ในกรอบนะครับแต่พอเบรกแปดห้าศูนย์เนี่ยมันพอที่จะ
ค่ะ อืม
trading long ได้สั้นๆบ้างนะครับแต่ว่า พอย่อกลับลงมาแบบเนี้ยเราก็มองว่าน่าจะยังเล่นในกรอบนี้ต่อไปก่อนนะครับก็คือโซนบริเวณผมอาจจะขยับขึ้นไปเป็นแปดสี่ศูนย์ถึงแปดหกศูนย์นะครับแต่ยังไงเนี่ยถ้าทรงเป็นแบบเนี้ยอยู่เหนือแปดห้าศูนย์ยังมองว่าน่าจะยังเป็นบวกอยู่นะครับก็คือ
ค่ะ
น่าจะ sideway up จากที่เมื่อเช้าเนี่ยมองว่าถ้าหลุดแปดสี่ศูนย์จะเป็นลบแต่ว่า มันไม่หลุดนะครับเราก็รักษากรอบไว้แต่พอขึ้นมายืนกรอบบนได้ก็มองว่าน่าจะเป็น
ค่ะ
ฝั่ง long มากกว่าจริงๆเนี่ยจะถือข้ามวันในช่วงสิบนาทีที่เหลือนะครับตอนนี้สี่โมงสี่สิบห้านาทีเนี่ยจะปิดตอนสี่โมงห้าสิบห้าเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ก็อาจจะพอ เก็บ long กลับบ้านได้แหละแต่ว่าอยากให้ถือน้อยๆนะครับไม่ต้องไปถือเยอะมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทั้งดาวโจนส์ทั้งตัวของทางตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยมักจะทำเซอร์ไพรส์เสมอ
อือฮึ
นะครับมักจะเปิดกระโดดไปอีกทางหนึ่งบางทีส่งผลทำให้บ้านเราเนี่ยอาจจะเปิดกระโดดจากที่ณวันนี้บวกพรุ่งนี้อาจจะเปิดกระโดดลงมาก็ได้นะครับหรืออาจจะนะครับวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นบ่อยในช่วงปีนี้นะครับ
ค่ะ อื
ครับ
มค่ะพี่เอาล่ะแล้วในส่วนของ Single Stock Future ล่ะคะมีตัวไหนที่มีสถานะคงค้างเยอะไหมคะพี่บ๊วย
อ่าครับก็จริงๆเนี่ยดูตัวสถานะคงค้างเนี่ยนะครับ
อืม
ภาพรวมยังเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยถ้าดูเนี่ยนะครับสถานะคงค้างเนี่ยก็
ค่ะ
ยังนิ่งๆแถวๆประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนสัญญาคือก็รออยู่เหมือนกันว่าณเมื่อไหร่เนี่ยสถานะคงค้างจะเริ่มปรับขึ้นมาสักทีนะครับแต่ตัวที่มีเพิ่มขึ้นเมื่อวานเนี่ย
นิ่งๆอ๋อ ค่ะ อืม
ก็จะมีตัวของ ตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ ตัว Beauty นะครับ
ดับเบิลยู เอชเอค่ะ
เอเอ วี ที่ที่ที่ยังมี volume เข้ามาเก็งกำไรต่อเนื่องในวันนี้นะครับแล้ว
อือฮึ
ถ้าดู volume block trade ด้วยนะครับเดี๋ยวลองดู
ค่ะ
volume block ในส่วนของ volume block trade เองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมดูแล้วเนี่ยก็ ยัง มีไม่เยอะนะครับจะมี
อืม
ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยวันนี้เข้ามาตัว ซีรีส์ U ซีรีส์ M เนี่ยก็เกือบเกือบรวมๆแล้วเนี่ยประมาณเกือบเกือบ หนึ่งหมื่น สัญญานะครับวันนี้ก็บวกได้แหละแต่ก็ยังบวกได้ไม่แรงเท่าไหร่
ค่ะ อืม
นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยก็ถ้าดูทรงเนี่ยนะก็จะมีเดี๋ยวผมดูแนวต้านนะฮะ
ค่ะ
สำหรับคนที่มีอยู่เนี่ยก็แนวต้านใหญ่ๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองบาทเก้าสิบสี่ซึ่งเป็นไฮเดิมของเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
ที่ทำเอาไว้แล้วก็ อีกตัวนึงคือตัวของ True นะครับวันนี้ก็
True
True ก็มีนะ volume block trade เข้ามาประมาณ ดูแล้ว ก็ไม่เยอะนะครับประมาณ ห้าพัน กว่าสัญญา
อือฮึ
นะครับก็แต่ก็ถือว่าเป็นอันดับสองนะครับตัว True เนี่ยก็อยู่
ค่ะ
ยังอยู่อาการ sideway แหละนะครับกรอบบนที่สามบาทสี่สิบหกเป็นแนวต้านนะครับส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามบาทยี่สิบผมว่ายังเป็นการ sideway ออกข้างครับรอเบรกอีกทีนึงแต่ว่าด้วยแนวโน้มเนี่ยมันก็ดูค่อนข้างดีอยู่นะครับไม่ได้แย่ นะครับส่วนตัว ตัว เอ วี นี่มี block trade เข้ามานะครับ
ค่ะ
มีอยู่หลายรุ่นเลยมีซีรีส์ M สี่พันห้าร้อย
อ๋อ
สัญญาแล้วก็ซีรีส์ U หนึ่งพันห้าร้อย สัญญาผมคิดว่าน่าจะเป็นแรงขาย
ค่ะ
น่าจะเป็นแรงขายทำกำไรด้วยนะครับวันนี้พอเอาเหมือนเมื่อวานเนี่ยพยายามขึ้นมาทดสอบเกือบเกือบสองบาทไม่ผ่านเนี่ยวันนี้ก็พักตัวลงมาแรงเหมือนกันนะครับโลนี้ก็บาทแปดสิบปิดไปที่บาทแปดสิบห้ายังไงก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะตัวนี้ขึ้นมาเยอะจากประมาณบาทต้นๆเนี่ยโอ้ขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากโลเนี่ยก็ยังไงถ้า
ค่ะ
ถ้าเข้าไป trading แล้วพอมีกำไรเนี่ยอย่าลืมล็อกกำไรออกมาด้วยนะครับตรงนี้ขอย้ำไว้
ค่ะ โอ
ครับผม้
ได้เดี๋ยวก็แล้วทิ้งท้ายทองคำแท่งนิดนึงสิคะพี่บ๊วย
ครับ อ๋อครับ
อ่า ยังไงดีถ้าสำหรับพี่ๆที่
ก็จริงๆ
สะสมอยู่ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องของทองคำแท่งนะครับทางรายการที่เทรดอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
ผมคิดว่ายังไงคนลงทุนในทองคำแท่งเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้เก็งกำไรแบบสั้นมากๆครับน่าจะแบบอาจจะซื้อเก็บ
อ่า ค่ะ อือฮึ
เอาไว้สำหรับการออมหรือว่าเก็งกำไรระยะกลางยาวเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ยังอยากได้ราคาเนี่ยลงมาสักหน่อยนะครับคือจริงๆเนี่ยทองมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นระยะยาวแหละแต่ว่า
อ๋อ ค่ะพี่
ในช่วงระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะมีขึ้นสลับปรับฐานแล้วทีเนี้ยถ้าปรับฐานมันเกิดรอบใหญ่ๆเกิดขึ้นเนี่ยก็สักสี่สิบห้าสิบเหรียญหรือว่าร้อยเหรียญมันก็เกิดขึ้นได้นะ
อือฮึ ค่ะ
เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันอยู่ในช่วงรอยต่อตรงประมาณ พันเจ็ดร้อย
อ๋อ
คือถ้าหลุด พันเจ็ดร้อย ลงมาจริงๆเนี่ยนะครับภายในวันสองวันเนี่ยที่พอหลังจากทราบผลประชุมหลังทราบผลประชุมเฟดรู้ตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาสำคัญสำคัญแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
พอถ้าหลุดลงมาจริงๆเนี่ยก็ค่อยไปรอรับข้างล่างก็ได้นะครับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ หรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นนะครับ
ค่ะ
รอซื้อเมื่อย่อลงมาสักหน่อยนะครับก็ถ้าให้กรอบราคาทองแท่งเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมว่าผมอยากได้ต่ำกว่า สองหมื่นสองพันหกร้อย อ่ะขอโทษนะครับสองหมื่นห้าพันหกร้อย
สองหมื่นสอง
ลงมา
สองหมื่นห้าพันหกร้อย
สองห้าหกร้อย ครับ
อ่า
ใช่ครับ ย่อลงมาสักหน่อยนะครับเพราะผมเชื่อว่าคนไทยเก่งแหละช่วงที่ทองคำขึ้นไปพีคๆเนี่ยก็ไปต่อคิวขายกันนะเดี๋ยวทองลงมาเยอะๆเนี่ยคนไทยก็จะไปออกกันหน้าร้านแล้วก็ไปต่อคิวซื้อเหมือนกันนะครับครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่ ไปซื้อ <laughs> ค่ะ โอเคได้เลยพี่บ๊วยวันนี้ข้อมูลครบถ้วนมากๆ
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับครับยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาล่ะโหวันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนเลยนะคะ ทั้งในส่วนของ Single Stock Future ทีเฟกทองคำรวมถึงทองคำแท่งด้วยนะคะ ว่าจะลงทุนอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญรายการของเรานะคะ ในเพจของ Business Line and Life มีหลากหลายรูปแบบให้ได้รับฟังกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของหุ้นทิมตา หรือว่าจะเป็นในช่วงของเอาใจไปเลย ข้อมูลสำคัญมากๆ ไม่อยากให้พลาดกันจริงๆนะคะ ไปรับฟังย้อนหลังกันได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว